What ทำไมมันโดน damage แล้วเมื่อกี้คืออะไร เกม มา กูมาแก้ What the อืม กูมาแก้ตัว นี่ไง ไอ้กิวกาเมสอยู่ไหนวะ โอ้ย กูเจอมึงละ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย คิริชิมะเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ กิวกาเมส อ้าว นี่มึงเนี่ยเหรอ อืม เชี่ยดิ อืม นี่ยุ่งกู ไม่มีธุระกับมึง กูจะไปกลางวง กูไปทำ damage อืม เชี่ยกิวกาเมส อืม โอ้ หลบได้ อืม หลบเหี้ยอะไร กูรำคาญว่ะกิวกาเมสเต็มเซิร์ฟเลย เดี๋ยวต้องไปหาซื้อบ้างละ อ่า นั่นนั่นนั่น อ่า นั่นนั่นนั่น กูบอกแล้วมันเกลื่อนนี่ โอ้ แล้วกูโดนได้ไงแล้วเนี่ย กูโดนอีกแล้ว ไอ้เชี่ยเอสแม่ง อ่า กูตายเลย <laughs> ร้อนมาก โกโจเซนเซ ไหนมึงกิวกาเมสอยู่ไหน ขอดูหน้ามึงหน่อยดิ เฮ้ยอย่าลูฟี่ เราไม่อยากมีเรื่องกับมึง ไอ้เชี่ยนี่นี่แม่ง นี่การเล่นกรแบบสายสแปม อ้าว เมื่อกี้ออกมาเลย มึนอยู่ได้ วัดทำไม ฮะ คิวฟรี อืม โอ้ แล้วมันแดนดิ้งอะไรตรงกูเนี่ย อือ โอ้โอ้ เดี๋ยว ได้เลย ได้เลย ไหน เอมิยะชิโร่ผู้นี้ นิ่งไปแล้วมึงอะ ไม่ต้องเปิดอันติ อืม ปิดอันติให้ ตอนนี้ทุกคนก็กลับโลกอย่างปลอดภัย ก่อนเป็นพระเอกก็ช่วยโลกไว้ แม่งจักรพรรดิเพลิงไงละเออ ไอ้เหี้ยกิวกาเมส เดี๋ยว กูสายช่วยไว้นะโกโจ มาละ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว ไอ้เชี่ยมาดาระมาไงวะเนี่ย อืม โดน อ๋อ ตายเฉยโซโล เอาตาย อย่ายุ่งกู ตรงนี้ตายกันหมดแล้ว โอเค ทีนี้เรามายุ่งกับตรงนี้ดีกว่า ไอ้กิวกาเมสกูรำคาญ มึงโคตรน่ารำคาญเลย อุ้ย พอดีเลยเนี่ย โกโจดึงมา เอ้า กูตายแล้ว ไม่เป็นไร กูมีอันติละ อ้าว ได้ดิ ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวกูปิดอันติให้ ไหนเว้ย ตรงนู้นไง เฮ้ย ขอใช้ก่อน ไอ้ท่านบอกว่า ขอร้อง อืม ท่าน มีกู ปิดอันติเลย มึงไปอยู่ไหนมาวะโซโล กูเกลียดเพลงนี้ไหม เอาด่านเดิมเหรอ เวียนละ อืม เพิ่งซื้อมาเล่น ขอชิมหน่อยจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะ What กูกด skill สองไปแล้ว เนี่ยเทรสออน โอ้โอ้บล็อกรอมึงปามาดิ เออนั่นแหละ <laughs> อ่าอ่าอ่ากูรอ เฮ้ยมึงตายละจริงนะโอ้บล็อกได้อืมบล็อก skill ได้แต่บล็อกหมัดธรรมดาไม่ได้ เอาล่ะเราดูซิว่าเพื่อนเรามีใครลำบากไหมน่าจะไม่ลำบากเท่าไหร่ขอช่วยหน่อยแล้วกัน อีที่นี่ใครเนี่ยซันจิ เออเอส อืม โอ้แล้วโดนมันพอดี skill cancel เลยกูเฮ้ยกูมีออร่าอะไรด้วยเป็น buff เหรอ เฮ้ยตรงนี้สองคนเลยเฮ้ยโอ้มีตัวฟรี อ่าไม่ฟรีแล้วแม่งขยับละ ใครมันยิงมาอยู่ได้มันร้อนนะเฮ้ยอะไรเนี่ยแค้นกูเหรอ อืมอืมอืม ปึ๊บอืม combo วืดด้วยไม่เคยเล่น อืมฟันบนหัว โทสกายเหี้ยอะไรเอาตายไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวซันจิมึงจะต่อยกับตันเรือไม่ได้อ้าว ไอ้เชี่ยดิโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้หลบขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่าง อืมเอาแม่งเปิดอันติพอดีชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมตรงนี้มีกูคนเดียว เพื่อนกูไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ เออแย่ละ วัดเด็กกูเล็งตรงนี้นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอฟันทีหนึ่ง เอาเลยลูฟี่ <laughs> แบนเลย เฮ้ยลูฟี่เหลือซันจิ กูกดบล็อกแล้วนะ แย่แล้วมันลุม ลุมเหมอลุมเหมอนี่เลยปลดปล่อยดวงตาที่สาม เฮ้ยใครเปิดตีอ่ะ เฮ้ยโอ้ไม่โดนวืด เฮ้ย ขอ combo เดียวพอไม่อยากใช้ ulti เยอะตอนนี้อืมกินให้หมด สกอร์ค่อยเพิ่มเลือดลดครึ่งหนึ่งไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา มึงฟันใครล่ะเนี่ย ทีมสีฟ้าไม่มีตายหมดแล้วเอสเอามึงก่อนเลยกูแค้น ไม่โดนด้วยปึ๊บ ไม่โดนด้วย เฮ้ยมึงเหรอเชีย เออโดนระหว่างโดนก็ตีไปต่อ โอ้มันจะปามันจะปา ปึ๊บ มันจะปาไหมเนี่ย กดเลขสี่ เอา <laughs> มาจากไหน what what โอ้หนีแล้วเลยเอาตายเรียบร้อย กูเนี่ยตาย ปึ๊บ โอ้โอ้แย่ละเฮ้ยอย่าบอกนะมันสวนจนชนะไม่มีทางหรอก เฮ้ย โอ้บล็อกแตก มึงไม่ปาไอ้นี่มาวะปาดาบมากูก็ตายละ เฮ้ยโอ้โอ้แย่ละ อืมใครบอกกูจะแพ้ล่ะกูอ่อนให้โง่ โอเคตายไปละ เฮ้ยสกอร์มันจะพีกว่าทุกคน อืมไม่ให้พีก มาดาระหลบหลบหลีกเอา โอเคหมดเวลาพอดีเออ ตัวที่เฮี้ยนี่ตัวอะไรวะเพิ่งเคยซื้อมาเล่นตั้งแต่ แล้วเก้าอี้มาไงวะเนี่ย ประธานนักเรียน โอ้ด่านอันนี้ตัวที่เหมาะก็น่าจะเป็นตัวในตัวในเรื่องนารูโตะใช่ไหม ตัวนี้แหละเหมาะ นั่นแหละเรื่องนารูโตะ ไปเลย พี่โกโก้สั่ง ก่อนแรกต้องบินไปก่อนเลยเล่นไงวะเนี่ย กดมั่วๆ Special Beam Cannon ไม่โดนด้วย เดี๋ยวแย่แล้วมันมัดจริงโอ้แปลงร่างทัน หนีไปซะ บิวจูตะบือ โอ้ดราม่าลาเส้นกัน เฮ้ยโอ้มีซูเปอร์วิจิต้าเอ้ากูมาโดนอะไรเนี่ย ไปเลยมาดาระ อุจิฮะ วัด อืม ชิจินอสไอ้สัสอืม อืมต่อยธรรมดาเลยเอาค้างเลย โอเคอันนี้ชนะนึกว่าแพ้ กูอยากได้ท่านี้บ้างจังเลยมันชื่อว่าท่าอะไร โอเคนี่แค่เข้ามาอัดเล่นๆเฉยๆนะเพราะว่าอยากหาอะไรลงที่มันไม่ใช่การสอนหรือการ เอ่ออัปเดตหรือการสรุปอะไรพวกนี้นะเพราะว่าอยากจะทำแนวบันเทิงอะไรพวกนี้บ้างจะได้เอาไว้ดูเล่นเองบ้างไงบางครั้งก็มานั่งดูคลิปตัวเองเวลาไม่มีอะไรทำกูบ้าไง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นั้นแหละถ้าใครไม่ชอบสไตล์การเล่นก็ขอโทษด้วยเลยเพราะกูเล่นกากนะกูไม่ได้